สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับในคลิปนี้จะมากล่าวเรื่องของอีเวนต์นะครับ อีเวนต์การระดมพลพันธมิตรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็ผ่านนะครับเพราะว่าอีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษหรือว่ายากเกินไปนะครับโดยทั่วไปอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะมีผลหลักๆมากที่สุด กับคนที่มีพันธมิตรเยอะพันธมิตรใหญ่นะครับเพราะว่าของรางวัล ดูของรางวัลก่อน ของรางวัลมันจะมีสองแถวนะครับแถวแรกเนี่ย จะเป็นของเราที่ทำความสำเร็จทำคะแนนได้ ส่วนแถวที่สองที่สามเนี่ยคือความสำเร็จของพันธมิตรนะครับ ถ้าพันธมิตรทำคะแนนถึง นะครับสังเกตด้านบนนะครับ ก็คือพันธมิตรต้องเป็นระดับหนึ่งนะ ช่วยกันทำก็ได้ของรางวัลถามว่าของรางวัลดีไหมนั่นก็ในระดับหนึ่งนะครับดีกว่าไม่มีนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากนะครับเพราะว่าเป็นพวกลดเวลาป้องกันให้เพชรอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวขอแว่นก่อน <laughs> แว่นต้องใช้แว่นแล้วนะ สักครู่ ดูลืมเก็บไปแล้วลืม ลดเวลาห้าชั่วโมงอย่างเงี้ยผมคิดว่าโอเคถ้าทำทั้งหมดก็ถือว่ารางวัลเยอะอยู่แต่ว่าถ้าทำคนเดียวเนี่ย โอกาสที่เราจะทำสำเร็จหรือว่าไปอยู่ในพันธมิตรเล็กๆที่เขาไม่ค่อยได้ทำกันเล่นกันก็โอกาสที่เราจะได้แค่อีเวนต์รางวัลที่เป็นแถวที่หนึ่งเป็นรางวัลของเราเนี่ยเท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยเราก็ได้ยากอยู่นะได้ยากอยู่ คราวนี้อีเวนต์เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยหน้านะครับแล้วก็ถ้าอีเวนต์ทั่วไปนะ มันจะมีระยะเวลา ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะหกวันนะครับเกือบอาทิตย์นะครับ แล้วมันก็จะให้แต้มในการที่เราจะทำอีเวนต์เนี่ยสิบแต้มเริ่มต้นนะครับแล้วก็ในทุกวันที่เหลือเนี่ยอีก ประมาณ หกถึงเจ็ด วันเนี่ยก็ได้วันละแต้มเพราะฉะนั้นสูงสุดเท่าที่เราจะมีเนี่ยก็น่าจะประมาณสิบหกแต้ม แต่ว่าเราสามารถซื้อแต้มเพิ่มได้นะครับด้วยเพชรนะครับแต่ว่าในที่นี้สายฟรีก็ก็จะไม่ถึงนะฮะไม่ก้าวถึง เพราะว่าของรางวัลมันก็ไม่ได้พิเศษอะไรถึงขนาดต้องเสียเพชรไปเพื่อซื้อนะครับ โดยทั่วไปทุกเพื่อนอาจจะมองไม่เหมือนผมนะครับเพราะว่าในแต่ละคนในแต่ละเมืองมันก็จะมีอีเวนท์ที่รูปแบบ แปลกกันแปลกกันนิดหน่อยเพราะบางอันก็ไม่มีบางอันก็มีนะครับเพราะว่าเช่นอันนี้ ถ้าคนที่ทำ option มายังไม่ถึงในระดับของเมือง เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบหก นะ เพราะว่า option นี้เนี่ยเป็น option ของการใส่อัญมณีในชุดให้กับผู้นำค่ายนะครับ ถ้าเพื่อนยังไม่มี เรื่องของการ option ผู้นำค่ายเปิดเนี่ยมันก็ไม่มีไม่มีให้นะครับ มันจะขึ้นให้แต่เท่าที่มีนะครับ เช่นอันนี้นะครับนี่ครับ option ผู้นำค่าย แล้วก็จะมี option อัญมณี มันจะเปิดตามเลเวลเตาหลอมนะครับ ส่วน สอง อันแรกนะครับ สอง อันแรกที่เป็นสีทองเนี่ย มันจะเป็นของเรานะครับ ของเราคนเดียว เพื่อนสามารถกดดูได้นะครับ มันจะมีของรางวัลสุ่มมา ให้เรานะครับ มันจะมีสุ่มที่เราทำได้นะครับ มันจะไม่มีอีเวนท์ที่เราทำไม่ได้นะ เพราะว่าอีเวนต์มันจะมาเหมาะกับเรา แต่ว่ามันจะสุ่มอีเวนต์นะครับ เช่นอีเวนต์ใช้เพชรเอยอันนี้ก็เป็น basic นะครับ อีเวนต์ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ใช้หินแกร่นนะ หินแกร่น ถ้าเพื่อนไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะครับ ถ้ามีก็ดู ส่วนอีเวนท์ที่เป็นที่เหลือเนี่ยของพันธมิตรทุกคนสามารถทำได้ แต่ว่ามันก็จะต่างกันไปนะครับ ต่างกันไป ก็ดูเอาที่เราทำได้นะ ถ้าเราทำไม่ได้แล้วเราก็มาเน้นที่สองอันข้างบน เพราะว่าระยะเวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณหกวัน แต้มที่เราต้องใช้เนี่ยประมาณสิบหก quest ทั้งหมดหกวันมันก็โอเคนะ เพราะว่าทำสองอันเนี่ย มันก็มีข้อจำกัดว่าถ้าเราไม่ต้องการสมมติว่ามันจะมีสูงสุดสองอันนี้มีโอกาสที่จะได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนอันที่สองสังเกตนะครับ มันจะมีคำว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มุมซ้ายบนนะครับ ของกรอบนะครับ ก็คืออีเวนต์เนี่ยถ้าปกติมันมาอยู่ในแถวพวกนี้มันก็จะมีแค่ แต้มแค่ประมาณห้าร้อยนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ข้างบนเนี่ยเรามีโอกาสนะครับ เพราะว่าข้างบนสองอันนี้ basic คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนอันแรกนะครับ อันนี้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ชอบเราสามารถกดแล้วก็ refresh ได้โดยไม่เสียอะไร แล้วมันจะ refresh ใหม่ให้เรานะครับ ภายในสองนาที เพื่อน refresh ได้ตลอด เพราะสองอันนี้เป็นของเราเฉพาะมันจะโชว์ให้เราเห็นเท่านั้น ส่วนที่เหลือนะครับ ตั้งแต่อันที่สามไปเนี่ย มันจะโชว์ให้พันธมิตรเห็น พันธมิตรสามารถจับจองและเลือกได้ ก็ดูเอาว่าแต่ละอันคืออะไรนะครับ เอาอันที่เราทำไหวนะครับ ก็เช่นก็ อันนี้ก็ใช้หินแกร่นนะครับ หินแก่นเหมือนกันนะ สามห้าก้อน อันนี้ก็สามห้าก้อน เอาข้างบนเป็นสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ไปเร่งความเร็วนะ เพื่อนเอาดูดูเอาอ่านเอานะครับ อันนี้ก็ฝึกทหารเร่งความเร็วนะครับ ก็จะมีเก็บลงเก็บแร่ฝึกทหารตี monster เลือกเอาเลือกเอานะครับ เลือกเอาที่เหมาะสม ถ้าเราไม่อยากเลือกเราก็ดูข้างบนนะครับ ที่มันเหมาะสม เช่นตอนนี้ถ้าผมเลือกแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นรี แต่ผมจะไม่รีนะครับ ผมรีไปแล้ว ผมลองดูแล้ว ผมยืนยันนะ ผมรีมาเป็นสิบสิบครั้งแล้วนะครับ สามารถรีได้โดยไม่เสียอะไรนะครับ แล้วก็รออีกสองนาทีมันก็จะรีใหม่ ถ้ามันไม่มี สองเปอร์เซ็นต์ ที่เราชอบ หรือไม่มี quest ที่ดีเราคิดว่าเราไม่ชอบก็รี แต่ว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ยมันจะรีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยสิบเอ็ดชั่วโมง นั่นคือเรารับแล้วทำ เช่นเดี๋ยวผมจะรับทำ เอ่อ ใช้ diamond นะครับ ใช้ diamond หนึ่งหมื่นเพชรนะครับ ใช้จะทำอะไรก็ได้ จะซื้อหรือจะทำอะไรก็ได้นะครับ ผมจะใช้ diamond ในการซื้อแต้ม พี วี พี เอ่อ แต้ม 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 วี ไอ พี นะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ โอเค ครบหมื่นครับ สำเร็จนะครับ กดไป ถ้าเราทำนะครับ มันจะรี โอ้ อันนี้รีแค่สี่นาที แสดงว่าต้องทำสองครั้งติดกันนะครับ เดี๋ยวทำนี้ต่อนะครับ เพราะว่าผมมีหินแกร่นนะ หินแกร่น ถ้าเพื่อนไม่มีก็อย่าไปรับนะครับ หินแกร่นเนี่ยเอาไว้อัปเกรดของอุปกรณ์สีทองนะ
Time to build, baby. It's not about.
Hello. It's been too long since <gasps> A contract's.
สิบ เฉพาะอุปกรณ์สีทองเท่านั้นนะครับ ถึงจะอัปเกรดได้ที่ผมจะใช้แค่สามสิบ เออ ต้องใช้สี่สิบนะ สิบ
I'll do all.
สามสิบ โอเค เพราะว่าเราใช้เท่าไหร่เมื่อกี้ห้าสิบ เพราะว่าไม่มีห้านะ แล้วผมก็ไม่มีไอ้เจ้าตัวนี้ให้อัพ ที่เป็นสีทองให้อัพสิบ ก็เลยอัพเกิน อัพเกิน ผมเก็บไว้หินแก่น ตอนนี้แต้มมันไม่สำคัญกับผมแล้วล่ะ แต่ว่า กล่าวไว้นะครับ ให้ฟังครับ โอเค เดี๋ยวรอให้มันรีใหม่อีกรอบหนึ่งดูซิว่าผมทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ผมจะรีให้ดูนะครับ เอฟเฟกต์เสียงมันดังไป ผมมีแต่เอฟเฟกต์เสียงนะ ผมไม่เปิดเอฟเฟกต์ดนตรี อีกอันคือตกปลาเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตกปลาเนี่ยผมตกไม่ค่อยเก่งนะฮะ <coughs> มันก็มีเมืองสูงสุดที่ทำ ถ้าทำได้ก็จะได้เมือง เมืองเป็น อ่า เป็นแฟนซีตกปลาสวยดีผมชอบ ผมชอบ แต่ว่าผมตกไม่สำเร็จ ตกยากฮะ ค่อยๆสะสมไปก็คงจะต้องเป็นเวลานานนะนะ เอ่อขอไปทำนู่นนี่นั่นก่อนนะครับ เพื่อรอ ห้านาที หรือไม่เดี๋ยวตัดคลิปตอนนี้ <coughs> ยังไม่เจนต้องตัด เพราะไม่ได้เข้ามาตั้ง สองสาม ชั่วโมงเนี่ย มีอะไรให้เก็บเยอะอยู่ กิวที่เป็นกิวใหญ่ก็จะมีอย่างเงี้ยนะ พวกที่เขาเติมก็จะมีเยอะ มันจะเลยมีของรางวัลเยอะอยู่นะครับ คืนนี้ก็มีล่าหมีแล้ว ส่งอาหารไปขุดแร่ขุดเหมืองอ่ะ ที่เหลือเนี่ยถ้าคิดว่าเวลามันไม่พอก็รับอันอื่นได้ที่ที่เหมาะสมกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำได้แล้วเรามีพวกเร่งเวลงเวลาอะไรที่เกี่ยวกับการวิจัยเกี่ยวกับพลทหารถ้ามันไม่จำเป็นต้องใช้ก็อย่าเพิ่งไปเร่งมันเก็บไว้เพราะว่ามันมีอีเวนต์หลายอีเวนต์มากที่มัน ให้เราไปทำพวกนี้นะครับเร่งเวลาต้องการแต้มทหารเราก็จะได้ใช้ไอเทมในอีเวนต์เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่พอได้มาแล้วก็ใช้ใช้ใช้เลยเงี้ย มันไม่เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ สายฟรีแล้วเก็บไว้ ใช้ในจังหวะที่จำเป็นนะครับจังหวะที่จำเป็นพวกเร่งเวลาวิจัยเร่งเวลาปลูกสร้างเร่งทหารเนี่ยถ้าจำเป็นก็ใช้ไปถ้าไม่จำเป็นเก็บไว้ใช้ในโอกาสเนี้ยโอกาสอีเวนต์เช่นอีเวนต์ระดมพลพันธมิตรเนี่ย หรืออีเวนต์บางอีเวนต์มันก็ต้องการนะครับ ต้องการเพิ่มแต้มเงี้ยเพิ่มแต้มทหารเร็วที่สุดเงี้ยอย่างเงี้ยเพราะว่าเมืองในระดับผมระดับเอ่อยี่สิบหกขึ้นเนี่ยมันสร้างทหารขั้นเก้าได้มันก็เพิ่มแต้มเร็ว ถ้าเมืองต่ำก็อาจจะเพิ่มแต้มไม่เร็วนะแล้วก็จะมีพวกไปเก็บแร่ไปตี เอ่ออสูรไปตีอสูรโพล่านะครับแล้วก็ใช้เพชรเงี้ย ถ้าเพื่อนไม่มีอะไรใช้เพชรเนี่ยเอาแต้มไปลงที่ คะแนนของ พี วี พี นะครับเพราะว่าเออ พี วี พี ไม่ใช่ วี ไอ พี มันจะไป พี วี พี เพราะว่าแต้มของ พี วี พี เนี่ย มันต้องเปิดมันถึงจะมีสถานะ พี วี พี ที่มันโชว์อยู่เนี่ยเอ่อ ห้าข้อเนี่ยถ้าเพื่อนไม่เปิด พี วี พี ซึ่งตอนนี้ผมเปิดอยู่นะครับ ระยะเวลาเหลืออีกหกอีกหกวันแต่ว่าการเปิดมันมันค่อนข้างถูกนะครับ ที่ระดับสูงสุดคือหนึ่งเดือนนะครับ สามสิบวัน ใช้เพชรแค่หนึ่งหมื่นนะครับ ตอนแรกผมดูผิด ผมนึกว่าเป็นแสน ผมก็เลยไม่สนใจมันเลย แต่ว่าพอผมมาดูดีๆ เอ้ย มันแค่หนึ่งหมื่นนะ ถ้าเพื่อนมี P เอ่อ วี ไอ พี ถึงระดับสิบ อ่า ถึงระดับหกขึ้นไปแล้วเนี่ย ให้เปิดใช้ได้เลย เพราะว่าเงิน หนึ่งหมื่น เพชรเนี่ย หนึ่งเดือนเนี่ย หาง่ายครับ ไม่ยาก ไม่ยาก เพราะ วี พี ในระดับหกเนี่ย เราเปิดแล้วเราจะได้ บัฟที่สำคัญที่สุดสำหรับสายฟรีคือเดินทัพ นะครับ เดินทัพสำคัญนะครับ เดินทัพเพิ่มได้อีกหนึ่งทัพ เพราะปกติเนี่ย ถ้ามาถึงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนน่าจะเล่นได้ถึงสายฟรีนะ เพื่อนน่าจะเล่นได้ถึงประมาณเมือง สูงแล้ว แล้วก็สามารถที่จะมีทัพได้สี่ทัพเต็มแล้ว เพราะว่าทัพที่สูงสุดที่เราเดินได้สี่ทัพสำหรับสายฟรีนะครับ ในการวิจัยเนี่ยมันจะสูงสุดอีกสามทัพ คือปกติมีหนึ่งทัพ แล้วก็วิจัยจนเดินทัพได้อีกสามทัพเนี่ยจะทำให้เดินได้ทั้งหมดสูงสุดแล้วแค่สี่ทัพ ถ้าเราต้องการเพิ่มเป็นห้าทัพเราเลือกมานี่ครับ วี ไอ พี แล้วเปิด วี ไอ พี ให้ถึงเลเวล หก แล้วก็เปิดใช้ระบบ วี ไอ พี ด้วยเพชร หนึ่งหมื่น สามสิบ วันคุ้มครับคุ้ม นะ ได้อย่างอื่น option เป็นเสริมไป อีกอันนึงทัพที่หกเนี่ยมันต้องไปเติมเงินนะครับ รู้สึกจะประมาณเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบหรือไงนะ คุ้มคุ้มนะครับ โอเค โอเคมาแล้วทั้งคู่นะครับ ถ้าผมคิดว่ามันไม่มีสองร้อยเห็นไหมครับ ไม่มี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ให้ไป เอ่อ เพิ่มค่าพลังโดยการฝึกทหาร อันนี้ง่ายมากเลย แต่ว่าแต้มมันน้อย อันนี้ก็ เอ่อ ให้เพิ่มเวลานะครับ เพิ่มเวลา ผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมเคย เคย เคยอธิบายหรือยังสำหรับ เอ่อ อีเวนต์ระดมพลพันธมิตร ถ้าอธิบายแล้วเดี๋ยวก็ อันนี้จะเป็นคลิปที่สอง ผมคิดว่าผมอธิบายคลิปตัวแรกอาจจะไม่ได้อธิบายไอ้สองอันไว้ อันนี้ที่ผมจะรีสองอันข้างบนให้ดูนะครับ โอ้ นี่เป็นห้านาทีนะ มีการเก็บไหม โอ้ เหมือนกับว่าครั้งแรกถ้าเพื่อนยังไม่ได้เคย มันจะรีทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ อันนี้ครั้งที่สอง ห้านาที ชักอยากรู้แล้วสิ เออ โอเค ผมมีเรื่องเวลาของการวิจัยอยู่ที่ ห้าพัน นาที ผมน่าจะเล่นได้นะครับ ปกติมันไม่มีประโยชน์อะไรกับผมแล้วไง ผมมันแต้มเกินแล้วนะครับ ที่เหลือก็แค่ลำดับ ลำดับมันก็ไม่ได้มีรางวัลเยอะ ผมจะรับอันนี้นะครับ แล้วก็ผมจะไป เร่งวิจัยนะครับ ส่วน อันนี้ผมจะรีนะครับ รีนะ มันจะไม่เสียอะไรนะครับ แต่ว่าครั้งที่สองที่เรารับเนี่ย ในแต่ละวันนะ ในแต่ละวัน เพราะมันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในมันตามเวลาของเขานะ มันคงรีให้ใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเรารับแล้วเนี่ย ครั้งที่สองครั้งแรกเนี่ยมันก็จะรี ถ้าเราไม่รับครั้งแรกมันจะรีสองนาทีเองนะครับถ้าเรารับครั้งที่สองทำครั้งที่สองอย่างเมื่อกี้ที่ผมทำไปเนี่ยแล้วมันขึ้นมาใหม่ห้านาทีเนี่ยเราสามารถรีได้แต่ว่าจะเป็นเวลาห้านาทีแต่ว่าพอเราทำครั้งที่สองเนี่ยมันจะรีประมาณสิบชั่วโมงหรือไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวผมจะรับอันนี้แล้วทำอันนี้สำเร็จนะครับ เราก็ไปดูเขาอะไรเมื่อกี้เขาร้องขอเรื่องของการเร่งเวลาวิจัยนะครับ หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบใช่ไหม หกสิบเอ่อหกสิบนาที สิบชั่วโมงก็หกร้อย หกสามสิบแปดผมต้องใช้สามสิบชั่วโมงโอเค อันนี้สอง อันนี้ หนึ่งวัน สองชั่วโมง เมื่อกี้มันสามสิบใช่ไหมสองชั่วโมงอันนี้มันเท่าไหร่ยี่สิบสาม ก็เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากับสิบนาที โอเคอันนี้เท่าไหร่ เอาหมดเวลาซะก่อน สร้างต่อเลยก่อนดูอะไร สปีด เร่งต่อถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะขาดอยู่ประมาณเอ่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าขาดอยู่ยี่สิบสี่ สี่สิบห้านาทีนะครับ เราจะเอาแค่ เอ่อยี่สิบเมื่อกี้เท่าไหร่วะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สี่นาทีสี่สิบห้านาทีสี่นาทีสี่ชั่วโมงสี่สิบห้านาที เอ๊ นิ้วไปโดนเสียเสียเวลานะ โอเคโอเค เอา ยังขาดอยู่นะ ขาดอยู่ ขาดอยู่สามแต้มบะ สามนาทีสามนาที โอเคแปดชั่วโมงนะครับ <coughs> บางทีก็สิบผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันเอาอะไรเวลาคิดนะ อันนี้ผมต้องรอแล้วแปดชั่วโมงมันถึงจะรีใหม่นะครับสำหรับคนที่จะใช้แต้มนะครับ วิธีนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะก็เพียงแต่ว่าเพื่อนจะสามารถที่จะเลือกแล้วก็รีใหม่ได้ ครั้งแรกในการรีก็คือมันจะรีทุกสองนาที คือไม่ได้ก็รีไม่ได้ก็รีนะครับสองอันแบบบนเป็นของเรา เราจะเห็นคนเดียว ถ้าเราคิดว่ามันไม่จำเป็นแล้ว ตอนนี้ผมไม่จำเป็นแล้วผมไม่ต้องรีได้ถ้าที่ผมมาอธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับ ถ้ามันเออซับซากแล้วงงงวยหรือว่าน้ำมันต้องขออภัยด้วยนะ เลือก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันได้แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายนะ ผมเคยรีสิบถึงยี่สิบครั้งแหละกว่าผมจะเจอ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งหนึ่งอ่ะ ถ้าเพื่อนโชคดีอาจจะเจอเร็วกว่านี้แต่โชคร้ายอาจจะเจอยากกว่านี้นะ ผมรีทีละสอง สอง สอง เป็นสิบกว่าครั้งอ่ะ <coughs> ยี่สิบครั้ง ประมาณ สิบแปด สิบเก้าครั้งอ่ะ รี รีจนแบบเออปิด ปิดโทรศัพท์ไปทำอย่างอื่นดีกว่า แล้วค่อยมารีอีก สี่ห้า ครั้ง แล้วก็เจอ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทิ้งเอาไว้ก่อน แล้วก็มาถ่ายคลิปอันนี้เล่นนะครับสำหรับเพื่อนที่ ต้องการทำ quest อีเวนต์พันธมิตรนะครับระดมพลพันธมิตร ก็ลองใช้วิธีรีรีดูเอาจนกว่าจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ ที่เราต้องการนะครับ แต่ถ้าเพื่อนคิดว่ามันไม่สำคัญเท่าไหร่นะ เพราะว่าอาจจะเป็นอยู่ที่พันธมิตรของเรา มันไม่ใหญ่ขนาดนั้น มันจะทำให้ได้รางวัลที่มันไม่คุ้มค่า อันนี้ไม่จำเป็นนะ ไม่ต้องสนใจอะไรมาก ก็ทำทำไปเท่าที่เราพอใจแล้วกันนะครับ แต่ว่า <coughs> ถ้าเป็นพันธมิตรที่ใหญ่หน่อยมันก็คุ้มค่าหน่อยนะ ราคาของที่มันได้เนี่ยก็รวมๆแล้วก็โอเคนะ ไม่ขี้เกียจ เออ ไม่ขี้เหร่ ไม่ขี้เหร่ แต่ก็ไม่ได้เทพนะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของลดเวลา นะการสร้างการวิจัยการทหารนะ ค่อนข้างโอเคสำหรับผมนะ สายฟรี สะสมไว้ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับเรื่องปลาเนี่ยผมตกไม่ค่อยดี ผมเลยไม่ค่อยได้ถ่าย เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายเล่นๆด้วยกันนะครับ แนะนำได้เล็กน้อยตามเรื่องของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ